เปลี่ยนเลนส์กล้องอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนเลนส์กล้องครับเวลาที่เรามีกล้องถ่ายภาพอยู่เนี่ยเรามักจะมีเลนส์มากกว่า1ตัวใช่ไหมครับและที่นี่หลายๆคนก็ไม่รู้วิธีการเปลี่ยนเลนส์ซึ่งมันจะมีผลนะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเลนส์แบบไม่ถูกต้องมันอาจจะทำให้เลนส์ของเราเนี่ยเสียหรือกล้องเราเสียได้เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนเลนส์แบบง่ายๆนะครับเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนส์ผมจะให้ทุกคนฝึกจับกล้องก่อนนะครับก็คือมือขวาของเราเนี่ยนะครับจับเข้าไปที่ grip ของกล้องแบบนี้แล้วก็เอามือซ้ายนะมือซ้ายประคองไว้ด้านล่างแบบนี้เหมือนเราจะถ่ายรูปนะครับทีนี้เราต้องหาก่อนว่ากล้องของเราเนี่ยตัวที่ปลดเลนส์เนี่ยอยู่ตรงไหนมันก็จะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับตอนนี้ผมใช้กล้องแคนนอนมันก็จะอยู่ที่นิ้วโป้งพอดีผมก็จะเอานิ้วมือซ้ายเนี่ยจับกล้องไว้ให้มั่นคงแล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ยกดที่เปลี่ยนเลนส์แล้วเอามือขวาบิดเลนส์อีกเทคนิคนึงก็คือถ้าเกิดว่ากลัวกล้องหล่นเอากล้องชนตัวไว้แบบนี้จับให้มั่นคงนะครับแล้วก็กดปลดล็อกเลนส์ใช้มือขวาในการหมุนออกแค่นี้เลนส์ของเราก็จุดแล้วหมุนออกให้สุดแล้วทีนี้เวลาใส่ยังไงให้สังเกตว่าในตัวเลนส์มันจะมีจุดแดงจุดขาวนะครับให้เอาจุดสีต่างๆเนี่ยไปหมุนให้ตรงกันอย่างกล้องตัวที่ผมถือเนี่ยมันจะมีจุดแดงๆที่ตัวเลนส์แล้วก็จุดแดงๆที่ตัวหน้ากล้องนะครับให้เราเอาจุดแดงเนี่ยไปตรงกันแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับแล้วแต่กล้องบางกล้องหมุนซ้ายบางกล้องหมุนขวาก็ต้องลองหมุนดูมันจะหมุนไปได้แค่ทางเดียวเท่านั้นนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นวิธีเปลี่ยนเลนส์ง่ายๆที่ทุกคนสามารถเอาไปทำได้ทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนเลนส์ให้มั่นใจว่าเราถือกล้องถือเลนส์ได้ปลอดภัยจริงๆนะครับหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยขอให้ทุกคนถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับและเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ